สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีน ชาแนลเช่นเก่าเช่นเดิมนะจ๊ะ หรือว่าแอดยีนสายรูดนะคะ วันนี้ก็ สำหรับสูตรวัดใจนะคะ เด่น1กับ2เนาะ เน้นวิ่งรูด1กับ2นะคะ ก็ แล้วแต่ท่านไหนจะชอบเนาะ1กับ2นะคะ วัดใจไปเลยนะคะ1กับ2นะคะ ก็ วันนี้2ไม่มาเลยสักเม็ดเดียวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้1ก็มา2รอบนะคะสำหรับ1เนาะ ยีนเจาะไม่เข้านะคะ เพราะว่า17ยีนให้ในตารางนะคะ ก็มา17เนาะสำหรับ14สายวิ่งรูดก็น่าจะ โอเคนะคะสำหรับ41เนาะยีนไม่ได้เจาะ41นะคะ เจาะ ไม่ได้41นะคะ วันนี้กระโดดข้ามจะเป็นน้องจ๋าสำหรับ71 VIP เนาะยีนไม่ได้เจาะให้นะคะ ยีนให้ในตารางนะคะ จะวางในตารางให้นะคะ ก็วันนี้ก็จะวางตารางให้เหมือนเดิมนะคะ ก็ สำหรับ2ตัวเด่นนะคะ2ตัวเด่นก็เน้นวิ่งรูดเนาะ ท่านไหนชื่นชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะจ๊ะ ชอบ1ก็ตาม1จะชอบ2ก็ตาม2นะจ๊ะแต่วันนี้2ไม่มาจริงๆจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมล่ะคะ5มาตามติดๆจ้ะพี่น้องจ๋ามาตั้งแต่รอบพิเศษเลย0ก็ยังมาอีกนะคะ ตามมาติดๆเลย5ให้รูดเมื่อวานก็ให้รูดเมื่อวันไหนเนาะรูดวันที่25ไม่มานะคะ26ตามมาติดๆ วันนี้ก็2ไม่มานะจ๊ะ2มองเห็นกันไหมเนาะ2ไม่มาจะมาแต่1นะคะมา1เม็ดเดียวนะคะ1ตัวนี้นะคะสำหรับสายวิ่งรูดนะคะสำหรับ17ยินให้ตัวนี้นะคะ ยินจะวางตารางช่องตารางให้นะคะต่อไปแต่ก่อนก็วางให้ตลอดเนาะในตารางจะมาบ่อยนะคะ แต่พักหลังไม่ได้วางให้เลยเนาะเดี๋ยวจะมาวางให้เหมือนเดิมนะคะ ก็มารอบ VIP นะคะตัวในตารางนะคะ คู่ในตาราง มา1771นะคะมา1มา71นะคะ17เนาะ วันที่25ก็มา1771เพียบเลยมา71เพียบเลยวันนี้ยังมาอีกเนาะพี่น้อง71 ก็ตัวเลขในตาราง มีหมด ตัวเลยยกเว้น3นะคะ6 4ก็มีนะคะ0กับ9ก็มี0กับ5ก็มี ใครจับวินเนาะจับวินในตารางนี่โอเคเลยนะคะ ยินว่าจะเปลี่ยนสูตรใหม่อยู่ จับวินเลยนะคะ แล้วก็เน้นวิ่งรูด2ตัวเด่นแล้วก็จับวินในตารางให้เลยนะคะแล้วแต่ท่านไหนจะชื่นชอบเนาะลองสักตั้งดูเนาะ ลองสูตรดูสักตั้งสิพี่น้องจะเป็นยังไง ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางจ้าชมเพื่อความบันเทิงนะคะพี่น้องค่ะก็ รับชมรับฟังได้ทุกวันนะจ๊ะแต่ก็ไม่ต้องตามยีนทุกวันก็ได้นะจ๊ะสูตรก็ เข้าเข้าหลุดหลุดนะคะมีเวียงเวียงนะคะก็ชอบก็ตามนะจ๊ะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็กดผ่านได้เลยนะคะ ก็ตามต่อในงวดวันที่27นะคะ27นะคะมองเห็นกันไหมเนี่ย ปากกา สีจางเนาะ7 เดือน 5นะคะปี64นะคะ แนวทาง ฮานอยนะคะ3นอยเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋าลุ้นได้ทุกนอยจ้ะ ที่จริงลุ้นได้ตั้งแต่เฉพาะกิจ สูตรวัดใจนะคะก็วัดใจไปเลย2ตัวเด่นนะคะเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ สูตรวัดใจ2ตัวเด่นนะคะพิเศษ3น้อยก็จะเป็นพิเศษปกติ VIP นะคะไม่ได้เน้นรอบนะคะไม่ได้เน้นรอบว่า พิเศษปกติ VIP นะคะสูตรวัดใจรวม3น้อยนะจ๊ะ ยิมก็จะวางตารางให้เหมือนเดิมนะจ๊ะสำหรับในตารางก็ลุ้นได้นะคะในตารางก็มี78 34นะคะ06 95นะคะจับวินได้เลย ให้เด่น6กับ3นะคะวิ่งรูดที่6กับ3นะคะ อันนี้คือเด่นวิ่งรูดนะคะถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้นะจ๊ะยินว่ายินจะเปลี่ยนสูตร ยินว่ายินจะจับวินเลยวันนี้ เจาะเน้นๆอย่างเดียววินตัวเลขในตารางนะคะแนวทางในตารางเลยอันนี้สำหรับเด่นวิ่งรูดนะคะเผื่อใครจะวิ่งรูดนะวันนี้วินเลย จับวินจับวินนะคะลองสูตรใหม่ดูนะคะชอบก็ตามนะจ๊ะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ก็จะมี ในตารางก็ลุ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาตัวเด่น36นะคะ36แล้วก็38 39นะคะ จับวินเลยจ้ะพี่น้องจ๋าลองสูตรใหม่นะคะว่าจะเป็นยังไง3ก็65นะคะ09 08 05 74ก็49นะคะ ให้9ตัว ลองสูตรใหม่นะจ๊ะจับวินเลยจับวินเลยนะคะ ตัวที่ชอบ ในตารางก็ลุ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ78นี่ก็ชอบนะคะ34 08 แล้วก็ 05แค่นี้พอนะจ๊ะวันนี้วินวินเลยจ้ะพี่น้องจ๋ามองเห็นไหมเนาะ สีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่เนาะแต่ก็เขียนตัวใหญ่นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก็แคปไว้จดไว้ได้นะคะวันนี้ลองสูตรใหม่นะคะจับวินเลยจ้ะพี่น้องจ๋าถ้าใครจะวิ่งจะรูดก็6กับ3นะจ๊ะ แคปไว้จดไว้ได้จ้าสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านเลยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ